พู้นน่ะเห็ดเฮาอะ โอ้ย พู้น โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไปแล้ว อุเห็ดใส่ใบยะนาง น้ำใบยะนาง กับอิหยังอะ หน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้องเอ้ย ใส่ไปเลย เป็นพี่น้องเอ้ย นี่
ใส่หน่อไม้
หน่อไม้ในน้ำใบยะนางเลยพี่น้อง นี่ก็น้ำมันคือกัน ต่อไปก็มีพี่น้องเอ้ย
ตำบักพริก ข้าวเบียร์
ตำบักพริกกับกระเทียม แล้วก็ข้าวเบียร์ใส่นำกันเลยพี่น้อง นี่ ผสมกันไปเลย แล้วก็ผักก็มีนี่พี่น้องเอ้ย หัวหอม
ใส่เข้าไป
เออ นั่นละ เห็ดเฮาก็สิใส่นี่ เห็ดถั่วเฮาพี่น้องเอ้ย หัวแต่ต้มเสร็จตำหั่น
ถั่วลวก
พุ่นน่ะ ลวกแล้วนี่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ นะ ขาวอวดยวดเลยพี่น้องเอ้ย รอให้มันฟดๆ ก่อนนะพี่น้องเอ้ย นี่ให้หัวหอมเฮามันสุกก่อน พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย พุดๆๆๆ พุ่นน่ะ ควันไอทนๆ เลยพี่น้องเอ้ย อ้าว บัดพี่น้องเอ้ย ใส่เห็ดเด้บัดเนี่ย พู้นน่ะ เห็ดเฮาอะ โอ้ย พู้นน่ะ คักบ่ ก็คนบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็สิมาปรุงบัดเนี่ย รสดี ประเมินเอาเด้อพี่น้อง พู้น
รสดี
แล้วก็หยังอีกบัดเนี่ย
ผงชูรส
ผงชูรส คาดคะเนเอาเด้อพี่น้อง พู้น พู้น เออ มาช้อนหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็
น้ำปลา
น้ำปลา พู้น เออ สองช้อนประมาณนี้ ช้อนครึ่งแล้วมั้ง เออ ช้อนครึ่ง แล้วก็น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า หนึ่ง อุ๊ย <laughs> ตกใจเบิด <laughs> นั่นละ สองช้อนกว่าพี่น้องเอ้ย
ใส่บ่หลายมันก็บ่แซ่บ
มันก็บ่คืออุนะ มันบ่ใส่ ถ้าบ่ใส่หลายนะ มันบ่ซั่นนะ รสชาติก็สิมันแกงไทยๆ แต่พี่น้องก็ส่ำนี้ล่ะ เครื่องปรุงเฮานะ จริงเฮาก็สิใส่ไอ้อิหยังนะ ใบโหระพา หรือว่าใบไอ้กะเพราก็ได้
อุเด้ อุแบบง่ายๆ
แต่เฮาบ่มีพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็พอแล้ว
รอให้มันเคี่ยว มันงวดเข้ากันมัน
บางคนก็ใส่พริกโดดนำเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เฮาเบิดแล้ว เฮ็ดกินเบิดแล้ว <laughs> บ่พริกโดดเฮา เฮาบ่มีพริกสดก็ใส่พอมีสีสันพี่น้องเอ้ย เออ ใส่เข้าไป <laughs> พอมีสีสัน <laughs>
ไปมาเบิ่งอีก
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็เคี่ยวให้น้ำมันงวดลงพี่น้องเอ้ย นะ มึงดูเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ดูนะ โอ้ย มาเด้อ มาซดน้ำฮ้อนนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วนี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เนี่ย ไปแล้ว